ในที่สุดก็ออกมาให้ได้เล่นกันแล้วนะครับ กับ NieR Replicant Ver หนึ่งจุดหนึ่งสองสองสี่เจ็ดเจ็ด โอ้ยอ่านผิดนะครับผมก็สำหรับตัวเกมภาคนี้นะครับ ไม่นับว่าเป็นภาคใหม่ครับ แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของตัวเกมปี สองพันสิบ ครับ จาก spin-off ของเกม Drakengard และเป็นที่มาที่ทำให้เกิดซีรีส์สุดปวดตับชิ้นใหม่ที่มีชื่อว่า NieR นั่นเอง กับซีรีส์ที่ทำให้ใครก็ตามที่เผลอหลงเข้ามานะครับผมก็ต้องเจ็บปวดกันไปตามๆกัน แต่ถึงอย่างนั้นครับในความเจ็บปวดนี้ก็มีความงดงามกับเนื้อเรื่องของเกมที่ทำให้คนที่เล่นไปถึงจุดๆหนึ่ง กลายเป็นแฟนซีรีส์นี้กันอย่างเหนียวแน่นครับ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชันอัปเกรดนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เหล่าแฟนซีรีส์นี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างมากครับ
Don't worry, Yona. I won't let those things anywhere near you.
อย่างที่ได้บอกไว้ช่วงต้นนะครับว่าตัวเกมภาคนี้ไม่ใช่ภาคใหม่ครับ แต่เป็นเวอร์ชันอัปเกรด นั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่การ remaster ด้วยเช่นกันฮะ ดังนั้นครับทางด้านของเนื้อเรื่องก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนตัวต้นฉบับในปี สองพันสิบ บ้างสำหรับเนื้อเรื่องและการนำเสนอของ NieR Replicant ในภาคนี้นะครับก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่ายังคงมีความเป็นซีรีส์ NieR อยู่อย่างเต็มเปี่ยมครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เล่นซีรีส์ NieR แล้วติดใจหรือว่าตราตรึงกันมากที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเนื้อเรื่องของตัวเกมที่เป็นยอดอาหารบำรุงตับเล่นแล้วตับแข็งแรง ใช่ครับ เนื้อเรื่องมันค่อนข้าง dark แล้วก็หดหู่พอสมควรเลย ถ้าหากใครที่เล่นภาค Automata มาก่อนนะครับก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีฮะว่า feel มันเป็นประมาณไหน ซึ่งลูกเล่นในการเล่าเรื่องของตัวเกมทั้งสองภาคเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายกันเป็นอย่างมากครับในหลาย ๆ มุมเลย ยกตัวอย่างในเช่นภาค Automata หลังจากที่เราจบการเล่นของตัวละครอย่าง ทู บี เราก็จะได้ย้อนกลับมาเล่นเป็น ไนน์ เอส ได้ และถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องโดยรวมทั้งหมดจะค่อนข้างคล้ายกันครับ แต่ก็มีแง่มุมบางอย่างที่เราจะได้รับรู้เพิ่มเติม รวมไปถึงเห็นมุมมองของอีกตัวละครที่จะเข้ามาเสริมเนื้อเรื่องให้น่าติดตามมากขึ้นด้วยนั่นเอง จุดพีคในการเล่าเรื่องของตัวเกมก็คือการเล่นรอบสองครับที่แม้เราจะได้เล่นตัวละครเดิม แต่ตัวเกมครับก็จะทำการแปลบทสนทนาของเฉดซึ่งเป็นศัตรูหลักภายในเกมให้ ซึ่งการเล่นรอบแรกนะครับเราจะยังไม่รู้ว่าพวกมันเนี่ยพูดอะไร แต่พอมาเล่นรอบสองนะครับและทราบในสิ่งที่พวกมันต้องการจะสื่อเท่านั้นแหละ ขอบอกเลยฮะว่าขนลุกอยู่เหมือนกันครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับทำให้ cutscene เดิมๆกลับมามีบริบทที่เปลี่ยนไปอย่างมาก และทำให้ตัวเกมไม่น่าเบื่อ แม้จะเป็นฉากเดิมๆที่เราเคยเล่นมาแล้วก็ตามครับ แต่ทั้งนี้ครับก็ยังมีการเพิ่มฉากใหม่ๆเข้ามาด้วย ซึ่งเป็นการช่วยเสริมอารมณ์ของฉากนั้นๆในอีกมุมมองได้เป็นอย่างดีนั่นเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะ perfect ไปเสียหมดครับ เพราะอย่างไรก็ตามครับ NieR Replicant เวอร์ชันอัปเกรดนี้ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ก็คือเนื้อเรื่องช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างน่าเบื่อครับ และจุดนี้เองครับก็จะเป็นปัญหาแบบเดียวกันกับภาค Automata ด้วย ซึ่งก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยเซ็งจนเทหรือว่าเลิกเล่นไปเสียก่อนฮะทำให้พลาดความพีคของเนื้อเรื่องที่จะอยู่ในช่วงการเล่นตอนท้ายของตัวเกม หลังจากจบรอบแรกไป โดยในภาค Replicant นี้นะครับผมก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันอีกฮะที่จะต้องใช้เวลาในการบิวเนื้อเรื่องสักพักเลยฮะซึ่งนับได้ว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของผู้เล่นเลยก็ว่าได้ฮะว่าจะอยู่เกมนี้จนถึงที่สุดหรือเปล่านอกจากนี้ครับตัวเกมในเวอร์ชันอัปเกรดครับยังมีการเพิ่มเนื้อเรื่องส่วนใหม่เข้ามา ซึ่งเสริมกับเนื้อเรื่องหลักได้เป็นอย่างดี โดยไม่รู้สึกฝืนหรือว่าติดขัดแม้แต่น้อยครับ โดยเฉพาะ quest ใหม่ที่มีชื่อว่า Mermaid ซึ่งเป็นหนึ่งใน quest ครับที่ทำเอาทีมงาน Online Station ถึงกับเสียน้ำตาเลยทีเดียว ตรงจุดนี้หากใครที่เป็นแฟนซีรีส์นี้ และชอบผลงานของโยโกทาโร่รับรองครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
<laughs> Guess you're okay with it. Well, it's nice to meet you, Louise.
สำหรับทางด้านกราฟิกต่างๆนะครับก็ต้องขอบอกตามตรงครับว่ามันแทบจะเหมือนภาค Automata เลยก็ว่าได้ ใช่ครับกราฟิกทั้งหมดมันมีการยกเครื่องใหม่ และทำให้ดูดีจากภาคดั้งเดิมในปี สองพันสิบ มาอย่างก้าวกระโดดก็จริง แต่มันถึงขั้นว้าวหรือว่าประทับใจไหมก็ต้องบอกตามตรงครับว่าไม่ขนาดนั้น กราฟิกเนี่ยมันอยู่ในระดับที่โอเคฮะแต่ไม่ได้คู่ควรถึงขั้นเป็นเกมระดับ Triple A ที่ขายในราคา หกสิบ เหรียญแต่ก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับว่าตัวเกมเวอร์ชั่นนี้ค่อนข้างจัดเต็มจริงๆครับในเรื่องของราคาตามสไตล์พี่เหลี่ยมเขา รองจากเนื้อเรื่องครับสิ่งที่คนเล่นซีรีส์ NieR เนี่ยต้องชื่นชอบกันแทบทุกคนก็คือดนตรีประกอบภายในเกมครับที่มีการสร้างภาษาใหม่ขึ้นมาโดยเฉพาะ แม้ฟังดูหลายคำจะเป็นอะไรที่ดูไม่มีความหมายก็ตามครับแต่ก็สื่ออารมณ์ของเหตุการณ์ในฉากนั้นๆเนี่ยได้เป็นอย่างดี ซึ่งในภาค Replicant เวอร์ชันอัปเกรดนี้ครับก็ได้มีการเรียบเรียงเพลงใหม่ให้ดียิ่งขึ้นกว่าตัวต้นฉบับอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากของเดิมมันดีอยู่แล้ว ภาคนี้รับรองว่าดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับถ้าหากเราเล่นจนจบรอบแรกแล้วเนี่ยตัวเกมยังเปิดโอกาสให้เราครับเลือกเปลี่ยนเพลงจากภาค Automata ได้อีกด้วย แต่ส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนเท่าไหร่ครับเพราะจะทำให้เสียอรรถรสในการเล่นพอสมควร เนื่องจากการเล่นในรอบที่สองเนี่ยจะยังมีเนื้อหาใหม่ๆที่เราไม่เห็นในรอบแรกอยู่ด้วย หากใครที่คิดอยากจะเปิดเพลงภาค Automata แนะนำครับว่าควรจะเล่นจบให้ครบทุกแบบก่อน ถ้าไม่อยากเสียอรรถรสในเกมหลัก หรือว่า feeling ที่ควรจะได้รับตามที่ทางผู้พัฒนาต้องการสื่อนั่นเองครับ
Quantify un po' blown away.
มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดอย่าง gameplay กันบ้างครับ สิ่งที่พัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากจากตัวเกมเก่าเวอร์ชันปี สองพันสิบ ก็คือเรื่องของระบบ combat ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนครับ โดยเฉพาะความเร็วในระหว่างการเล่นที่ทำให้การต่อสู้สนุก และมีความต่อเนื่องมากขึ้น แม้จะไม่ใช่ Platinum Games ที่เข้ามาลงมือพัฒนาด้วยตัวเองอย่างภาค Automata แต่ทีมงาน Toy Logic ที่รับหน้าที่นี้ก็สามารถตอบโจทย์และพัฒนาระบบการต่อสู้ของตัวเกมดั้งเดิมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สำหรับระบบการต่อสู้ของเกมนะครับจะมีอยู่ สอง ส่วนหลักๆ ได้แก่อาวุธระยะประชิด ซึ่งจะมีอยู่ สาม ประเภท อย่างดาบมือเดียว ดาบ สอง มือ และหอกครับ ซึ่งช่วงต้นเกมจะใช้ได้แค่ดาบมือเดียวเท่านั้น และนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้คนเบื่อง่ายด้วยอีกทาง ซึ่งในแต่ละอาวุธเนี่ยก็จะมีการโจมตีเบาและหนัก แถมยังสามารถกดค้างครับเพื่อเปลี่ยนท่าโจมตีได้ ซึ่งทำให้การต่อคอมโบเนี่ยทำออกมาได้ลื่นไหลเป็นอย่างมากครับส่วนอีกระบบของการต่อสู้ก็คือการใช้เวทมนต์ฮะ ซึ่งมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด แปด ชนิดด้วยกัน ถึงแม้จะมีตัวเลือกให้ใช้เยอะตามสถานการณ์ แต่ก็มีปัญหาอยู่บ้างครับ เพราะว่าเราสามารถเลือกติดตั้งได้แค่ สอง ปุ่มเท่านั้นบน controller ซึ่งจริงๆนะครับก็ติดตั้งได้มากที่สุดถึง สี่ นะฮะ แต่มันจะไปทับกับปุ่มหลบแล้วก็ป้องกันแทนและตัวเกมครับก็ไม่ได้มีปุ่มลัดในการเปลี่ยนเวทมนต์อย่างรวดเร็วให้ เหมือนกับการเปลี่ยนอาวุธนะฮะทำให้ตอนสู้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมานั่งเปลี่ยนชนิดเวทมนต์กันสักเท่าไหร่ครับ เพราะมันทำให้ความลื่นไหลของการต่อสู้เนี่ยเสียไปพอสมควร อีกจุดหนึ่งครับ ถ้าหากใครที่เล่นภาค Automata มาก่อนจะคุ้นชินกันดี กับการสลับฉากมุมกล้องให้กลายเป็นแบบ Side Scrolling หรือว่า Bird Eye View ก็ยังตามมาภาคนี้ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศในเกมไม่ให้น่าเบื่อได้ดีครับ เพียงแต่ว่าความหลากหลายอาจจะไม่มากเหมือนภาค Automata ที่มีการเปลี่ยนมาขับหุ่นด้วยนั่นเอง ถึงแม้ว่าในส่วนของระบบ Combat ครับจะพัฒนามาได้ดีกว่าตัวเวอร์ชั่นปี สองพันสิบ ก็ตาม แต่ในเรื่องของระบบเลเวลและการพัฒนาตัวละครเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ซึ่งตัวเกมจะมีระบบที่เรียกว่า Word โดยให้ผู้เล่นสามารถเอาคำที่เราค้นพบมาใส่ในอาวุธ หรือว่าเวทมนต์เพื่อพัฒนาความสามารถของมันได้ฮะ ตรงจุดนี้เนี่ยถือว่ายังด้อยกว่าในภาค Automata ที่มีลูกเล่นในการใส่ชิปให้ตัวละครที่ดูหลากหลายกว่า นอกเหนือจากระบบ combat แล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยยังมีลูกเล่นอื่นๆให้ทำด้วย อย่างเช่นการปลูกผักการตกปลาและอื่นๆครับที่แม้จะไม่ใช่ gameplay หลัก แต่ก็ทำออกมาสำหรับฆ่าเวลาได้พอประมาณครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับก็ไม่ใช่ส่วนที่ผู้เล่นจะต้องมาโฟกัสเพื่อผ่านด่านกันสักเท่าไหร่ครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับเกม NieR Replicant ภาคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคครับที่ทำออกมาเพื่อผู้เล่นทุกคน คุณสามารถเข้ามาเล่นและเข้าใจเรื่องราวของมันได้ทันที โดยที่ไม่ต้องเล่นภาคใดภาคหนึ่งมาก่อน ซึ่งถ้าเรียงตามไทม์ไลน์แล้วนะครับภาค Replicant นี้ก็ยังถือว่าเป็นเนื้อหาก่อนเข้าช่วง Automata อยู่ดีทำให้ผู้เล่นที่ไม่เคยแตะภาค Automata มาก่อน ก็ไม่มีปัญหาในส่วนนี้มากนะครับ จะติดอยู่เพียงอย่างเดียวครับก็คือใครที่อยากทราบความเป็นมาของต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในภาค Replicant นี้ก็ต้องไปดูฉากจบ E ของเกม Drakengard ซึ่งเป็นฉากจบแยกครับและทำให้เกิดเนื้อเรื่องของซีรีส์ NieR ขึ้นมาเท่านั้นเอง แต่สุดท้ายครับเนื้อหาโดยรวมหรือว่าประเด็นหลักของเรื่องราวในภาคนี้ก็สามารถทราบได้จากตัวเกมโดยที่ไม่ต้องเล่นภาคอื่นๆมาก่อนนั่นเองครับ สุดท้ายครับแม้เกมนี้มันจะเป็นเกมที่คนรักซีรีส์ NieR เนี่ยไม่ควรพลาด โดยเฉพาะใครก็ตามครับที่เคยเล่นภาค Automata มาก่อน และอยากรับรู้เรื่องราวความเป็นมาก่อนหน้านั้น แต่สิ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆเลยก็คือความที่ตัวเกมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดจากเกมเก่าทำให้ gameplay รวมไปถึงอะไรหลายอย่างครับรู้สึกหลงยุค และอาจจะทำให้ผู้เล่นที่เน้นจุดนี้ผิดหวังไปอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างนั้นครับในแง่ของการเล่าเนื้อเรื่องกับความตราตรึงใจหลังจากการเล่นจบ ตัวเกม NieR Replicant เวอร์จุดหนึ่งจุดสองสองสี่เจ็ดสี่สี่แปดเจ็ดหนึ่งสามเก้าจุดจุดจุดนี่ฮะก็ทำออกมาได้สมความคาดหมายจริงๆครับ ดังนั้นครับพวกเรา Online Station ครับจึงขอให้คะแนนเกมนี้ไปที่ แปด คะแนนครับ มันคืออีกหนึ่งเกมครับที่คนรัก NieR ไม่ควรพลาด ถึงแม้ว่าราคามันจะแรงไปหน่อยก็ตามฮะ จะรอลดราคาก็รอได้ตามสะดวกเลย เพียงแค่หลบ spoil กันให้ดีเท่านั้นเอง แต่เกมมันเก่าจะมี spoil หลุดเยอะแยะก็ไม่แปลกครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร ยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากพวกเรา Online Station ครับ